Angel with a shotgun, fight until the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're
Love me like money, love me like cars, love me babe, love me babe, wherever you are. Hold me like diamonds, treat me like a star. Love me babe, love me babe, wherever you are.
Stop.
ตื่นเช้ามานะ พร้อมกับชุดที่อาบเลือดนะครับ ก็จาก part ที่แล้วครับ เราก็เกิด อาชญากรรมทาง <laughs> ระหว่างแก๊งสองแก๊งครับ ก็เกิดกันในงานพิธีแต่งงานกันเลยทีเดียวครับ ก็ทำให้ เราสูญเสียเพื่อนเราไปครับ ไม่สามารถช่วยอะไรเพื่อนเพื่อนเราไว้ได้ครับทำให้เรารู้ว่าการที่เลือดติดเสื้อแล้วเนี่ย ไม่อาจซักล้างหรือ <laughs> นอนไปแล้วก็ไม่อาจติดที่นอนไปได้เนี่ย เพราะว่า เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตที่ผ่านมาได้ครับ ถึงแม้ว่าเราจะทำอะไรมาครับแต่เราก็ยังจำสิ่งนั้นไว้ครับ เราไม่สามารถลืมเรื่องราวในอดีตเราที่ผ่านมาได้เลยครับ ว่าเราทำอะไรมาบ้างนะครับ แต่คนอย่างเราครับ สามารถเปลี่ยนอนาคตได้ครับ ทุกคนครับสามารถเปลี่ยนอนาคตได้ครับทำไมกูเข้มอย่างนี้วะเนี่ยดูนะครับสามารถเปลี่ยนอนาคตได้โดยที่เสื้อที่เปื้อนเลือดมันจะหายไปเลยครับ <laughs> นี่ เท่ทำไมต้องเท่อย่างนี้ด้วยครับนะ <laughs> เอาเป็นว่านอกเรื่องครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ ผมจะต้องมาเดินดำเนินเรื่องภารกิจต่างๆนานาครับภารกิจสีเขียวครับก็ <laughs> จริงแล้วผมก็แคสไว้แล้วนะแต่ว่าแม่งเสือกไมค์ไม่ติด ไมค์ไม่ติด ไปไมค์ไม่ติดทักทายกันเหมือนเดิมมึงอีกตัวหนึ่งเอา ไปเอา <laughs> อะไร โอเค โอเค โอเคครับ <laughs> ก็ทักทายกันตามระเบียบเรียบร้อยเลยครับนะมึงอะไรเนี่ยมึงเบิ่ง <laughs> มึงนับตังค์อ่ะเป็นเสีย นอนนิ่ง นอนนิ่ง นอนพับเพียบ เรียบร้อยเลยโอ้เยี่ยมมากนายเป็นคนที่ใจดีมากที่จะไม่ได้จ่ายค่าห้องเดือนนี้เลยนะ ไป <laughs> รีบทำลายหลักฐานอย่างเร็วพลัน <laughs> สูบบุหรี่สูบบุหรี่มันเป็นอันตรายต่อชีวิตรู้เปล่า สงสัยพวกนี้จะไม่รู้เรื่องไงว่าการที่สูบบุหรี่เนี่ยมันทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตเลย ยังมีเรื่องอีกเหรอมีเรื่องต้องเคลียร์ <laughs> ยอมแพ้ ยอมแพ้นิ่ง โอเคครับ มาเอารถก่อนนะอันดับแรกเลยนะครับ ต้องการรถอะไรดีเอาไม่ต้องแรงมากดีกว่าเอา พอขับได้
By Rusty, a real mix of dubstep, grime and techno, followed by the Eskimo remix of Dorkin by Video, finished off nicely
ไปทางไหน ดีบนหรือล่าง ล่างก่อนแล้วกัน มาถึง
by Electronic.
<laughs> ชนแหลกลาน อึ๊บ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเนื้อเรื่องในคลิปนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับ เอ้ย นี่มัน แม่หัวหน้าแก๊งเราครับ ติด ปิด
Mrs. Chu.
คุณนายชู เงียบ
I was just stopping by to see if there was anything you needed. I know it's no consolation,
ฉันไม่หา
but I gotta look at one of the gunmen from the wedding.
อะไรไป
Now I will find him,
<laughs> อะไรวะ กูแปลไม่ทัน
and I'll make him tell me who's responsible.
แต่ว่าฉันจะหาตัวการให้ได้ว่าใครเป็นคนทำ
唔使，
ไม่
你揾到佢，你帶佢嚟呢度，
เมื่อแกเจอตัวมันแล้ว
你拎佢俾我啊！
ห้ามฆ่ามัน เอามาที่นี่ พามาหาฉัน ไปดูหน้าป้าเลยดูหน้าลูกชายครับ สีซอให้ลูกชายฟังเลยครับ สีซอให้ลูกชายฟัง ไอ้เหี้ยมันเป็นควายได้ไงวะ ไม่ใช่ครับผมล้อเล่นเงี้ย ให้อาจจะเป็นให้เป็ดให้ไก่ฟังก็เป็นได้ ไก่ตัวอื่นมันก็ห้อยหัวนะ ตัวหน้าสุดนี่ทำไมมันหันหัววะ มันหัวมันขึ้นนะครับ สงสัยมีสิทธิพิเศษอะไรมากกว่าชาวบ้านเขา ว่าแต่ งานศพ งานศพ ผมหยิบขึ้นมา หยิบกล้องขึ้นมาดีกว่า เกิดอะไรขึ้น โทรหาใครได้ โทรหาใครก็ไม่ได้นะครับ ไอ้โทรหาใครได้นี่หว่านิกกี้เมื่อกี้ไง
Ricky, it's Wei.
เยี่ยม โอ้
Shit, Ray.
มึงไม่ ต้องตุ๊ดตุ๊ดเลยเหรอโทร
Are you holding up?
ติดเลย
Got a lot of loose ends to clean up. I need an outsider for a couple things. You got Johnny Ratface's number?
Johnny Ratface? Man, stay away from that lunatic.
มึงมีไอ้เบอร์จอห์นนี่แรดเฟส เปล่า
You give him a job, you're gonna have to steam clean your conscience when he's done. You know what I mean?
Yeah, I know all about him. He's my man.
I guess you know what you're doing.
อะไรวะ คุยเรื่องอะไรอะไฟ มันว่าเหมือนจะไปหาอะไรกันอะสักอย่างหนึ่งนะครับไอ้แก <laughs> ไอ้สามเหลี่ยมโง่นี่ไง โอเค คงไม่ยากหรอกใช่ไหม บึ้งอู้ยมันจะดูสามเหลี่ยม มาถึงคลิปแรกไม่ได้ขับรถนานนะ <laughs> ชนแม่งเบย นะครับ โอ้ยรู้สึกง่วงนอนกระทันหันสงสัยแคสหลายคลิปเกินไปนะที่ยิบที ยิบซี ถึงแล้วนี่ว่า ไหนวะ enter ไม่หายใช่ไหมว่าตรงไหนแบบ
Hey, is this Johnny?
Yeah?
A friend sent me to you. Works with a lot of movie stars, know what I mean?
ตุ๊ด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 นะ
So?
So I got a problem. He said you could help me.
I'm busy.
ดึง
Wait, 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 please. Look, I trade diamonds down in Central.
ดึง
My partner took off with all our stock.
ดึง
You know, by the time the cops look into it, he'll be halfway to Shanghai.
อันไหนซ้ำกันนะครับผมยังไม่เห็นเลย
I'll never get them back.
Diamonds, huh?
นี่อ่ะ
All I need is someone who can help
เยี่ยม
I pay.
หาทีเดียวเจอ
Got you, fucker.
เยี่ยมก็ใช้ได้อยู่ครับ ประมาณว่ามันกำลังตามหาความจริงเกี่ยวกับใครเป็นคนฆ่าหัวหน้าแก๊งเราครับ ใครฆ่าพ่อข้า เจ้าข้าพ่อข้า พ่อเจ้าแล้วแหละข้าพ่อข้าไปกันใหญ่เลย <laughs> เซียนเพียวอิวดมดีกว่าครับ แฟบ หลบทันหลบทันหลบแบบดิจิตอลดิจิมอนไม่ต้องดิจิตอลหมดยุคแล้วครับเอาหลบแบบดิจิมอนกันหมดแล้วนะ ดิฟคิงดิฟคิงโอ้โหรถเยอะรถเยอะ เจ้าข้าพ่อข้า
Oh, you love it, baby. I promise.
โอ้เธอน่ารักจังเลย
Are you insane?
Think of all the money we'll make.
มึงบ้าเปล่า
This is our future, you and me.
Fuck you, asshole!
เอา
I'm not taking off my clothes for you or anyone else.
ไอ้เวนเด้ ย ฉันไม่แต่งตัวเพื่อนายอีกต่อไปแล้วนะโอ้ผู้หญิงอึมขนาดเมื่อกี้นี่สเปคผมเลยครับสาวหมวย สาวหมวยหมวย ไปเลยครับ <laughs> ขับรถไปสงสัยโดนผู้หญิงทิ้งครับกำลังงอแงอยู่แน่นอน นะครับ อะไรเนี่ยกูต้องมาลุยเลยเหรอ
Move, bitch! What do you think this is? Stupid fucking horse!
อ้าว อ้าวจับผู้หญิงมาข่มขืนนะจับผู้หญิงมาเป็นอย่างนี้เลวยกกำปั้นยกกำปั้นมึงยกกำปั้นใส่ใครยกกำปั้นกำปั้นใส่ใครนี่เหรอตัวการ ตัวการใครตัวการ ตัวการเหรอ เละไปโดนเครื่องยนต์มึงเป็น Transformer ไปแล้วเป็น Transformer ไปแล้วโดนแปลงร่างให้เป็นไซบอร์กแฟรงกี้รู้จักเปล่าเฮ้ยผู้หญิงไม่เกี่ยวโอ้โห ผู้หญิงไม่เกี่ยวกูขอโทษกูขอโทษจริงๆเอา นี่ขนาดไม่เกี่ยวนะ ไปชนกันอีกตะลอกหนึ่ง เนี่ยมันก็ไม่เกี่ยวแล้วมึงช่วยหลีกทางกูหน่อยได้ไหมหลีกทางกูหน่อยอ้าวเตะเตะล้ม สกัดขา ไปหาอีผู้หญิงนั่นแหละ เอาไป ตีนาซื้อเราความเท็จ นะครับไปมึงไปไหนไรจอนนี่เดี๋ยวเก็บแป๊บก่อนเก็บแป๊บนะแป๊บแป๊บนึง <laughs> เก็บแป๊บแป๊บใช้ได้อยู่นะมุกเนี่ย เอามึงนั่งประชุม มึงชุมนุมเหรอ ง้างเต็มที่ง้างเต็มที่อะไรอะไร อะไร ตบหน้าสั่น เมื่อกี้อะไรไปลงไปเลย <laughs> เมื่อกี้มึงกระโดดเตะกูอะกระโดดเตะเอาหัวโคกกระทืบซ้ำมือมีที่13อะ ป้องกันป้องกัน กระโดดโอ้โหหน้าสั่น ตายยัง <laughs> หลังแอนมือสั่นเลย <laughs> เอาหายสั่นแล้วสงสัยเสียชีวิตเลยครับ ไหน ไหนไหนคือไอ้ล็อกเอลิกกี้
Hey,
ลิกกี้มาตินเหรออุ้ยมีปืนมีปืนเหรอมีปืน มีปืนอะไร Slow motion ยิงหลังแอนหลังแอน ยิงซ้ำยิงซ้ำ ตาย <laughs> ตายชูขาตายแบบนี้แสดงว่ายอมแพ้แน่นอนเลย <laughs> โอ้โหอะไรใคร อึ๊บ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ยัง slow motion เดี๋ยวไอลิกกี้ไอลิกกี้อยู่ไหนมีปืนกลปืนหลับเหรอปืนหลับหลับ shotgun ปืนสั้น มี shotgun อะไร อุ้ยวิ่งไปดูแล้ว slow motion headshot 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 อีกตัวนึงสองตัว หนึ่งตัวเยี่ยมไปหมดเอายัง ชิ้นนี้มีเกราะป้องกันเหรอ ขโมยปืนตบหน้าสั้นกูได้ปืนแล้ว ยิงหลังแอน โอ้ยเกือบโดนเกือบโดน หลบหลบ ใครยิงใครยิงวะ อะไรจะไปไหน มึงจะไปไหนกูยิงรอแม่งเลย เฮ้ยใครยิงวะโอ้โหมึงอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอ้ไหนวะ หลบเหรอมึงหลบเนียน เนียนนี่กอกหน้ากระสุนกอกหน้าไอ้ขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษเกือบตาย <laughs> เกือบตายแล้วมึงเอ้ย ไหน เอาไอ้เชี่ยไปกันเลย motherfucker ไอ้เวนเอ้ยโอเคครับได้ได้ได้ ในเมื่อมันต้องการอย่างนี้จัดให้ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว มีบอดี้การ์ดเหรอ ไม่ใช่บอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมนี่เก็บหมดนะครับจริงๆบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยม การ์ดพาดงกระสุน ยิงยางยิงยางหน้าสั้น กิ้งยิงยางยิงยาง ยิงยาง โอ้โหระเบิดด้วยยิ่งกว่าในหนังอ่ะ ยิงยาง หน้าสั่นยิงศพด้วยเอาไปไปโอ้โหระเบิด จะ บอดี้การ์ดเยอะจังวะ ประตูเปิดให้อัตโนมัติเลยโอ้โหประตูยี่ห้อนี้ยกล้อยิงขอยกล้อยิงหน่อยเอาไม่ได้ ไม่ได้เว้ย ยกล้อยิงไม่ได้ก็ต้องยิงยางรักจริงต้องยิงที่ไข่รถ <laughs> ไข่รถ อู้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 ลอยลอยบินบิน โผล่หัวมาทำไม โผล่หัว อู้อู้อู้ซ้ำซ้ำกูยิงซ้ำ พังพัง อู้ <coughs> อู้ชิบหายตายครับ Restart ใหม่ด่วน อ่ะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ต้องตัด part มาแบบนี้แบบดื้อๆเลยครับเพราะว่าCPU ผมปิดพัดลมปิดอะไรไปครับเวลาตอน cast มันก็เลยไหม้ครับก็เลย <laughs> CPU ก็เลยไหม้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เลยพักผ่อนมันแป๊บหนึ่งครับแล้วก็กลับมา cast ใหม่นั่นเองครับตอนนี้ <laughs> ว่ามีพัดลมตัวช่วยในเกมนี้อยู่ครับทุยนะ <laughs> คนละเรื่องกันเลยนะในเกมก็ส่วนในเกมเนี่ยครับส่วนนอกเกมก็คือนอกเกม วิ่งวิ่งวิ่งไปแกะ เอาเป็นว่าภารกิจที่ตัดมานะครับก็ อีเจอ้วนนั้น อยากกินก๋วยเตี๋ยวกับไอคนที่ขับรถหนีเราครับก็เลยจับไปแล้วก็ โดนหั่นเป็นชิ้นๆเลยครับนะหั่นมนุษย์ตอนแรกผมว่าจะ ถือว่ามันเป็นฉากที่สยิวกิ้วพอสมควรนะครับหั่นสดๆเลยครับนะ แม่งเอ้ยถ้า cast อยู่นี่ก็คือจริงๆก็คือผมไม่ cast อยู่ครับแต่ว่ามันหายไปซะงั้นเลยนะครับก็ยังเหลือไอ้คลิปที่ผมตัดออกก่อนตอนก่อนหน้านั้นนะครับ ก็เลย อย่างที่เห็นแวะตีลีกัน เฮ้ยน้องสาวย่อ
Treat a girl right and you just might get the experience of a lifetime.
หน้านี่แก่มาหมดแล้วเนี่ย
Sure,
มาตีลี
why not?
Is it hot in here?
ราคา 744 บาท ครับ
I can feel my temperature rising already.
ได้ขึ้นสวรรค์ มา ไปกัน <laughs> พาไปซ้ำ นะครับก็ได้พลัง
I do love a man who knows how to show his appreciation.
face meter มา ครับนี่ face meter gain นี่คือ
You come back anytime, okay?
<laughs> พูดยังไงคือความพลังความหน้าด้านนั่นเองครับ <laughs> ตีลีแล้วก็ได้พลังความหน้าด้าน เข้าจอด mission เข้าซองเข้าซอง อย่าง อ่ะ เข้าซอง
Shut the fuck up, Jackie.
เป็นเหี้ยอะไรมึงเงียบปากไป มึงไอ้โง่อ้าวเถียงกันต่อยกันเลยเปล่า มา
Shut up, both of you!
เงียบปากไปเลยสอง คนน่ะ
Winston's gone. Right now, we gotta stick together.
Winston ไป แล้ว เราควรจะ อยู่ด้วยกันอย่าง
We just can't let the 18K get away with this.
อบอุ่น
What makes you so sure it was 18K?
เรา ไม่สามารถจะควบคุมไอ้แก๊ง 18K ได้แล้วเว้ย
We all saw them. They were definitely 18K. Even stupid Jackie knows that.
You ever think maybe they were just trying to look like 18K?
เรารู้ว่าไอ้ 18K เนี่ยมันทำจริงเหรอ
Look, we've had a few skirmishes with them lately. Nothing major.
เราห้ามทำ อะไรใหญ่เลย
Doesn't make sense that they would do something this big.
ดีกว่า ในสถานการณ์แบบนี้มันไม่เหมาะสมเราควรเริ่มอะไรจากเล็กๆขึ้นมาใหม่
I don't know, but I'm gonna find out.
<clears throat>
<coughs> ใครวะ
And who the fuck are you?
มึงเป็นใครวะไอ้ เวร
I'm here for Mr. Lee. I take it you've heard of Big Smiley.
ฉันมาที่นี่เพื่อมิสเตอร์ลี
He's another Sun On Yee boss, Red Pole, just like Winston.
มันคือซานายีบอส เหมือนกันน่ะ
Okay, what can we do for Mr. Lee?
He has decided that for the time being, you may continue your operations in this area.
เหมือนกับวิน สตัน โอ้
But the percentage previously paid to Winston
แกต้อง มอบพื้นที่ส่วนนี้ให้ฉันและผลประโยชน์
will now go to Mr.
ให้ฉันไม่งั้นแกจะโดน
Lee.
ไม่งั้นแกต้องอยู่ภายใต้อำนาจของไอ้บิ๊กสไมลีครับ
That's an interesting proposition.
But I have a counter offer for Mr.
เอา หยิบปืนทอง
Lee. I'd appreciate if you relay this back to him word for word.
เติม ทู นะใครที่เล่น
Can you do that?
เกมยิงออนไลน์มากจะ เข้าใจนะเติมทู
You tell Mr.
เทพทูครับ
Lee that his people stay the fuck out of our territory, and in return,
มึงไปบอกไอ้มิสเตอร์ลีห่วยแตกเลยให้มึง เลย
we'll let him live.
ว่าที่นี่เป็นถิ่นของกู ฮะ
I don't think he'll find that offer to his liking.
มึงไม่มี ทางที่จะได้ควบคุม มันหรอก
I think you'll find that I don't give a fuck.
แต่ ฉันคิดว่า บอสของฉัน
You see our guest out, make sure he doesn't get lost.
ไม่อยากจะ ฟังคำพูด ห่วยๆอย่างเงี้ยนะ
You'll regret this. I promise you that.
มึงตัดสินใจแล้วนะ โอเคครับ มัน <laughs> จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยระหว่างที่เราอ้าวนั่นไง <laughs> มีเสียงยิงไอ้เหี้ยนี่ หน้าตานิ่งนิ่ง ชิวเรื่องยิงเนี่ยกูชอบนักกู <laughs> ตื้อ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  ใจเย็น <laughs> มันใจเย็นมากเลยเนี่ยก็มาเปิดกล่องก่อนใจเย็นจนเริ่มจะช้าดาดา ดา ดาดา ใจเย็นกูว่ามา จะฆ่าไป เดี๋ยวก่อน ว่าแต่ปืนทองนี่มันแรงไหมครับผมก็ไม่รู้ว่ามันปืนทองมันแรงไหม ก็ใช้ได้อยู่นะ ยิง ทรัพย์สินของตัวเองเนี่ยยิงให้หมด <laughs> ไปลุยโอ้ยมึงเอางี้เหรอ ยิงเอา เมื่อกี้กูยิงอีกคนหนึ่งไปโดนผู้หญิง อุ้ยอุ้ย ยืนขึ้นยิง slow motion headshot headshot double kill โอ้โหยิงกันตับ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  ใครแล้วใครมานอนหลังแอ่นตรงนั้นอ่ะ ยิงหน้ายิงหน้ากระโดดไปแบบ The Matrix The Matrix หน้าสั้นหน้าสั้น ใครมานอน หลังแอ่น <laughs> สนุกมากไหมเนี่ย slow motion headshot headshot อึบอึบโอ้โห head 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 เอา ยิงรัวยิงรัว เหลือใคร เหลือใครอีก หน้าสั้นหน้าสั้น triple kill hat trick คันมะนาวแฮตทริกคันมะนาว อัดอะไรเอา ยิงอัดรัวอัดรัว โอ้โหต้องรีบเปลี่ยนปืนอย่างโดยด่วนเลยครับแบบนี้ <laughs> มากันเยอะแบบนี้ ไม่น่าไปทะเลาะกับแม่งเลยอะไรยิงผู้บริสุทธิ์ยิงผู้บริสุทธิ์ยิงผู้บริสุทธิ์ มันยังซิงอยู่มันบริสุทธิ์ โอ้ ใครมานี่ความหมดตายห่าเลยครับเกิดสงครามระหว่างแก๊ง มึงยืนยิงใช้ปืนสั้นเหรอ shotgun
Get the car!
Get in the car ไปขึ้นรถ ไปเป่ารถไปถอยรถ นะ โอ้โหแม่งมากันหมดหมู่บ้านเลย ในเมื่อหมดหมู่บ้านหมดหมู่บ้านยิงหลัง <laughs> สะดุดรัก Heartbeat กิ้งไปกิ้งไปแบบดิจิตอลยิงนาซันนะ อะไรอะไร เอาใครมาอีกโอ้ขอโทษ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 หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเอาไอ้เหี้ยนี่จะไม่ตาย หลังแอนหลังแอนโอ้เกือบตาย โผล่ใส่หัว แอบไม่มิด เอาที่นี่มาไงเนี่ย โผล่ไม่ดิ โผล่มาโผล่มาโผล่เอาไม่โผล่ เอาโผล่มาตอนชักกระสุน มันเลวเลวอย่างนี้ หลบหลังรถหาพี่เหรอ ไปอีกไปอีก หลบเราก็หลบมั่งกูหลบมั่งจะ เอา อะไร ขึ้นมาบูบูแบบ dramatic อุ้ยใจเต้นตึกตักใจเต้นตึกตัก slow motion ยิงยิง คิดจะมาครอบครองพื้นที่กูเหรอไม่ได้เลยครับ Come on come on let's go ไปตาม ไอ้เคียเมื่อกี้แม่งหนีไปได้โอ้โหมาแก Cast ponytail จับไปห่างม้ามึงเป็น pony เหรอมึงเป็นฟัตเตอร์ชายเหรอ ยิงเอาตามมา ยิงยางยิงยาง <laughs> ยิงยางขึ้นสวรรค์กิ้งกิ้งเลย ยางแตก <laughs> เจาะยางนี่เดี๋ยวเขาเรียกว่าเจาะยางโอ้มาเป็นมอไซค์เป็นแก๊งเหรอมาเป็นแก๊ง มาหมดหมู่บ้านหรือยังเนี่ย หมดหมู่บ้านหรือยังไปอีกโอ้รถไหม้นะครับ มอไซค์ยกล้อ <laughs> ยกล้อไปอีกคันสองคันสามคัน ได้แค่ double kill นะครับ <laughs> Cast สองรอบรู้สึกไงไม่รู้ จริงผม cast ไปแล้วเนี่ย แต่ว่าต้องมารับเคราะห์ยิงยางนะสัตว์ยิงตบซ้ำเนี่ยระเบิดระเบิดนะครับ <laughs> ยังจะมาล็อกเราล็อกหลบเหรอ ดิจิตอล กิ้งกิ้งระเบิด ยิงกูไม่ยิงยางแล้วกูยิงคนขับ คนละขับคนละขับ มาเป็นคันรถมาสองคันรถ ยิงยาง <laughs> ยิงยิงเอาไปไหนละ โอ้โหมาเพียบ กูยิงคนขับก็ได้อะ กูไม่ยิงยางกูยิงคนขับยิงคนขับไปเอาไป ยิงคนขับไปไป มอไซค์ มอเตอร์ไซค์ห้าง มอเตอร์ไซค์ห้าง ระเบิดซ้ำ ตายอย่างเครียด ยิงคนขับไปนู่น มึงยังขับได้ไงเนี่ยไม่มีคนขับไม่ใช่ ไปเกะกะเกะกะ ระเบิดหน้าสั่น เยี่ยมหนีหลบพ้น ดิฟคิงชนบุรีอู โลกหมุน อ้าวยังโอ้โห ไอผมมาเนี่ยมันจอมโฉดเลยเนี่ยสองปืนเนี่ย เทพบุรุษปืนคู่ อย่าให้มันหนีไป ตามเลยครับ ในเมื่อมาอย่างนี้ตาม ไอห่างม้า ไรแถวนี้เราโอ้เกะกะเตะทิ้ง พวกขยะสังคมถอยไป ถอยไปหลบไป หลบไป กระแทกกระแทกหน้าสั่นอู้ ข้ามไปกันเลยเหรอ เรื่อง free running เนี่ยขอให้บอก จะสไลด์หนอนสไลด์ล็อกหลบ เยี่ยมนกบินนกบินมาเปิดพิธีที่นี้นะนั่งแฟบเหรอ นั่งแฟบก็ต้องเป็นชะตากรรมแบบนี้แหละ ไป stop ใครจะไปหยุดได้ ไม่กล้าโดนแบบลูกผู้ชายนะครับ บ้านเขาได้พังระเนระนาดหมดยังกินได้เหรอ บ้านพังยิ้มยัง ยืนกินเตี๋ยว นาสัน เฮ้ยรอกูด้วย10 9 8 7 6ไม่ ไม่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  เฮ้ยตามทัน ทันดิทัน โอ้อะไรวะ มาเอาใหม่เอาใหม่เริ่มต้น กูไปทางนี้ก็ได้กูไปทางนี้ก็ได้เร็วกว่าลัด รวบลัดหลักสูตรรวบลัดขาเดฟ ไป <laughs> มันนั่งแฟบอยู่ก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันมากเลยเดี๋ยวจะตามไม่ทัน stop อู้นั่นไง ทะลุกระจกแม่งเป็นคนเหล็กไงวะเป็น Terminator เหรอฮะ งงกันใหญ่ ประชาชีนี่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ อะไรอะไรมีปัญหา ไปทุกที่ที่ขวางหน้า มัสเมโล่ไมดี้ ชน ไอ้แม่เย็ด โอ้โหว่าจะไปหยาบนะมันหยาบขึ้นมาเลยครับ แค่แบบร้อนๆมาโดนกัน1-1
Done.
1-1อีชิดแดกตีนนะ โอ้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  โดนคืนมา ว่าไงว่าไงทำอะไรกูได้ฮะ F โอ้ยกดไม่ทันกดทันนี่ว่ะ1 2 3 counter strike counter counter เตะเตะเตะ นี่จระเข้ฟาดหาง F F กดทัน ผลักเข้าไป หมัดยงชนนี่อยากว่า กระทืบ กระทืบเอานี่นิ่งเลยทีนี้
Tell your boss, stay the fuck out of my territory.
ไปบอกบอสมึงได้แล้วไว้ไปจากถิ่นของกู
Fuck you, eh?
มึงไอ้เหี้ยห่างม้า แสบอย่างงี้มึงมาจากสิทธิ์ใส่หน้าเปล่า สำนักเดียวกันไหมเนี่ย ตำรวจมาอีก กูไม่รู้แล้วกูวิ่ง
Shit, just what I needed.
วิ่ง วิ่งสู่อิสรภาพอย่างกันหนี Slender Man เลย ถอยถอยไปถอยไป หลบไปเปิดประตูอะไรเนี่ยรถใครวะ
What the hell?
What the hell กูไปแล้วรถใครไม่รู้มากูไปแล้ว
Who the fuck are you guys?
มึงเป็นใคร วะ
Change your tone, Shen. Miss Yang is a red pole,
ฉันอยู่โทนเ ปลี่ยนสำเนียงในนั้นแล้ว
and she just saved your life.
Miss Jang?
เขาชื่อมิสเตอร์เจียงเจียง
Broken Nose Jang?
ขอโทษครับ
My apologies, Madame Redpole.
มาดามเลดโพเลดโพนี่คืออะไรวะผมเล่นมาผมยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยอ้วน โอ้มีอ้วนซกมกเป็นบอดี้การ์ด
So why'd you bring me out here?
I have heard a lot about you, Wei Shen.
ทำไมคุณถึง
I will get to the point.
ช่วยฉันน่ะ ฉัน ได้ยินกิตติศัพท์
You must realize that you cannot stand against Big Smile Lee alone.
มา นาน นานมาก แล้ว <coughs> พูด จะลิ้นพันกันเลย
That's what everyone tells me. Roland Ho said I'd need other bosses to support me.
Indeed.
Indeed
Now,
อย่างไร ก็ตาม
I believe in harmony,
ฉันเชื่อในสิ่งที่โดนลิขิตขึ้นมา
balance, peace,
balance ความสมดุล
and I don't mind spilling a little blood to achieve it.
มึงอะไร เนี่ย ฉันไม่ต้องการ ให้การมีการนองเลือดไปมากกว่านี้
With Uncle Po in the hospital, there's much uncertainty in the Sun On Yee.
อย่างไรก็ตาม Uncle Po ยังอยู่ในโรงพยาบาลอยู่นะ
If he recovers, we will both be stable and strong.
ซัน ออนยีก็เลยขาดความสมดุลไปมาก
But if he dies?
The 18K presents a very real threat.
เลย แต่ถ้าเขาก็กลับมาเนี่ยจะทำให้
We cannot afford to appear weak.
ซันออนยีเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นเหมือนเดิมนะไม่ โดนไอ้พวก
We will need to elect a new chairman quickly.
18K โดนข่มเหงไง ครับ
You, for instance.
แต่ว่าตอนนี้
Ah,
ถ้าเขาตายล่ะ
Big Smile Lee represents a step backwards for the Sun On Yee.
มิส Uncle Po ก็จะถูกสังหารอะไรประมาณนี้
Why continue to force girls into prostitution and pornography when there are other, less archaic, more profitable ways for us to make money?
เอ้ยถ้าถูกสังหารนะมันก็จะสูญเสียความ เป็นสมดุลไปมากพอสมควรครับ ว่าแต่ว่า เรื่องพวกเนี้ยฉันต้องให้นายไปจัดการ
I
อะนะมัน
have very different ideas about our future.
ขัดผล ประโยชน์ในการสร้างเงินของฉันมากมาย
I want to take the Sun On Yee forward,
ฉันต้องการที่จะให้ซันออน
but it would be unwise even for me to stand against Big Smile Lee unaided,
ยีเดินหน้าต่อ ไปนะ แต่ว่า
which brings me to you.
ไอ้บิ๊กมาลีเนี่ย มันต้องการที่จะเป็นใหญ่คน
Now,
เดียวมันต้องการที่
we both appear to have the same problem, Wei Shen, and the opportunity to benefit if we work together.
ฮุบอำนาจทั้งหมดนะ ฉันต้องการที่จะให้นายช่วยนะเวอร์เชน
So it seems.
นายจะได้ผลประโยชน์จาก ฉันด้วยฉัน
I have my own reasons for hating Big Smile Lee's operation.
ต้องการที่จะทำงาน ร่วมกับนายนะ
Now, if you stand against him, you can count on me.
Good. We will talk soon.
อย่างไรก็ตามนะ ในไหนที่
早唞啦
ถ้ามิสเตียงเนี่ยอยู่ข้างคนละฝั่งกับไอ้ลีอะไรลีอะไรเมื่อกี้นะ
吓，魏
ก็ถือว่าอยู่ข้างเดียวกันกับผมแล้วโอเค Mission complete Go upgrade โอ้โห level up เลยครับเยี่ยม ได้อะไรมา ได้เริ่มมาใหม่ปังตอ ปังตอนี้อัพยัง ยังไม่อัพ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าอันนี้แล้วกัน Reduce damage from enemy under strike โห ลดความเสียหายครับ นะ ดึง Some fucker named Nas มีไอเวนที่ไหนไม่รู้ครับ ชื่อแนทนะ ฉันต้องการนายช่วย มากวนตีนเราอะไม่ช่วยครับ โอเค <laughs> ก็ต้องขอตัด part Sleeping Dog part ที่ 10 ครับ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า โอเค bye.